สัตว์ประหลาดตัวต่อไป เจ้าของแชมป์โลก สาม รุ่นน้ำหนัก สามสิบเอ็ด ไฟต์ไม่เคยแพ้ใคร จุนโตะ นากาทานิ จุนโตะ นากาทานิ เจ้าของแชมป์โลกสภามวยโลก wbc และสหพันธ์มวยนานาชาติ ibf ด้วยพลังหมัดความเร็วและสถิติการชกที่สุดโหดของเขาครับ กับการชก สามสิบเอ็ด ไฟต์ชนะทั้งหมด สามสิบเอ็ด ไฟต์ไม่เคยแพ้ใคร และชนะน็อกมากถึง ยี่สิบสี่ ไฟต์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ การน็อกเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถือว่าสูงมากๆครับ จุนโตะเนี่ยมีจุดเด่นคือส่วนสูงที่มากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ ย้อนกลับไปในวัยเด็กของจุนโตะ นากาทานินะครับ เขาเกิดที่เมืองอินาเบะ จังหวัดมิเอะ ประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ สอง มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ เขาเริ่มชกมวยตอนอายุเพียง เจ็ด ขวบเท่านั้น แล้วก็เริ่มชกมวยสากลสมัครเล่น เขาชกมวยสากลสมัครเล่น สิบสี่ ไฟท์ครับ นากาทานิเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของพลังหมัดที่ทรงพลังครับ แม้กระทั่งชกมวยสากลสมัครเล่น เขาก็สามารถชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้ถึง สิบ ไฟท์ซึ่งบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ จนกระทั่งเมื่อเขาอายุ สิบเจ็ด ปี นากาทานิเนี่ยได้ผันตัวเป็นนักมวยอาชีพครับ เขาเปิดตัวในอาชีพของเขาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี สองพันสิบห้า โดยการเอาชนะน็อกในยกแรกเหนือจุนอิจิ อิโตกะ ที่เมืองกิฟุประเทศญี่ปุ่นครับ จากนั้นนากาทานิเนี่ยก็ชนะติดต่อกันมาเรื่อยๆ เข็มขัดแชมป์โลกเส้นแรก จนมาถึงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ ครับ ขณะนั้นจุนโตะนะครับมีสถิติชนะ ยี่สิบ ไฟท์ชนะน็อก สิบห้า ไฟท์เขากลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ของญี่ปุ่นทันที เมื่อเขาเอาชนะน็อกนักชกจากแดนตากาล็อก มีนามว่าจีเมล มากาโม ซึ่งโดนจุนโตะ นากาทานิน็อกไปในยกที่ เจ็ด ครับ และสามารถคว้าเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ของ wbo มาครองได้สำเร็จ ซึ่งไฟต์นี้เป็นการชิงตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ wbo ที่ว่าง หลังจากที่โฮเซ่ ทานากะแชมป์โลกคนเดิมสละแชมป์เพื่อขึ้นไปล่าแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท หลังจากนั้นนะครับจุนโตะเนี่ยสามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกได้สำเร็จอีกสองครั้ง โดยทั้งสองไฟต์นะครับเขาสามารถเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้ทั้งหมด จนมาถึงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ครับ นากาทานิเนี่ยได้เลื่อนขึ้นมาสู่รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท โดยเขาเนี่ยพบกับฟรานซิสโก โรดิเกรส จูเนียร์ และสามารถเอาชนะคะแนนมาได้อย่างเอกฉันท์ แชมป์องค์กรมวยโลก wbo รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จุนโตะ นากาทานิเนี่ยได้เอาชนะแอนดรู โมโรนี นักมวยชาวออสเตรเลีย ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ wbo ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ และไฟต์นี้เนี่ยยังได้รับการยกย่องจาก อี เอส พี เอ็น ว่าเป็นไฟต์หนึ่งที่น็อกเอาท์ที่ดีที่สุดในปีนั้นด้วย จุนโตะนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการปล่อยหมัดที่แม่นยำและทรงพลัง ทำให้แอนดรูโมโรนีนะครับไม่สามารถต้านทานไหว และสามารถน็อกโมโรนีได้ในยกที่ สิบสอง ซึ่งทำให้นากาทานิเนี่ยคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท ไฟต์ต่อมานะครับเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น นากาทานิเนี่ยขึ้นชกเพื่อป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก wbo กับอากิตคอร์เตส นักชกชาวเม็กซิกัน ในไฟต์นี้นะครับ นากาทานิเนี่ยได้เปรียบเรื่องของระยะและความแม่นยำของหมัด ซึ่งเขาเนี่ยสามารถควบคุมจังหวะการเข้าทำและทำให้คอร์เตสเนี่ยลำบากในการที่จะเข้าใกล้ประชิดตัว ส่วนคอร์เตสก็พยายามสู้อย่างเต็มที่ แต่เขาก็ถูกชกลงไปนับหลายครั้งครับ จนสุดท้ายแล้ว นากาทานิก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบขาดลอย แชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของสภามวยโลก wbc ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จุนโตะเนี่ยขยับขึ้นมาชกในรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ โดยไฟต์นี้นะครับ นากาทานิเป็นผู้ท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลกของสภามวยโลก wbc จากอเล็กซานโด ซานติอาโก แชมป์โลกชาวเม็กซิกันในขณะนั้น รูปเกมนะครับ นากาทานิใช้ระยะและสปีดคุมเกมได้ทั้งหมด เขายืนห่างออกหมัด หนึ่งสอง อย่างแม่นยำ ทำให้ซานติอาโกเนี่ยเข้าไม่ถึงตัวครับ ซานติอาโกก็พยายามบุกเข้าประชิด แต่ก็โดนดักด้วยหมัดแจ๊บและอัปเปอร์คัตซ้ายอยู่ตลอดเวลาครับ จนมาถึงยกที่หกนะครับ นากาทานิเปิดเกมเร็ว ออกหมัดซ้ายตรงเข้ากลางหน้าเต็มๆ ตามด้วยชุดหมัดซ้ายขวาอีกหลายครั้งครับ ซานติอาโกเนี่ยโดนต่อเนื่อง จนกรรมการโบกมือยุติการชก ทำให้จุนโตะ นากาทานิชนะน็อกไปในยกที่หกครับ และหลังจากนั้นนะครับ นากาทานิก็สามารถป้องกันแชมป์โลกได้อีก สาม ไฟต์ติด โดยไฟต์แรกนะครับ นากาทานิชนะน็อกวินเซนต์ เอสโตราเบียล นักชกชาวฟิลิปปินส์ไปในยกที่หนึ่งเท่านั้นครับ การป้องกันแชมป์โลกครั้งที่สองนะครับ กับนักชกชาวไทย เพชรสอจิตพัฒนาหรือเพชร ซี พี เฟรชมาร์ท โดยนากาทานินะครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่หก ซึ่งไฟต์นี้ก็ถือว่ามันมากๆครับ เจ้าเพชรสู้ไม่ไหวจริงๆ กับสุดยอดฝีมือชาวญี่ปุ่นคนนี้ครับ การป้องกันแชมป์โลกครั้งที่สามกับเดวิด กัวยากอนเตลัส นักชกชาวเม็กซิกัน โดยจุนโตะนะครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สาม จนมาถึงในไฟต์ล่าสุดนะครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า เป็นไฟต์รวมแชมป์ครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Unification ระหว่างจุนโตะ นากาทานิ แชมป์โลก wbc กับริโยสุเกะ นิชิดะ แชมป์โลก ibf รุ่นแบนตัมเวทครับ ที่อาริอาเกะคอลอสเซียม โตเกียว ประเทศญี่ปุ่น รูปเกมนะครับ นากาทานิเริ่มไฟต์ด้วยความรุนแรง ใช้หมัดซ้ายแรงๆ เป็นอาวุธหลักได้หลายหมัดครับ นากาทานิเนี่ยสร้างบาดแผลที่บริเวณดวงตาให้กับนิชิดะนะครับผม ซึ่งเป็นบาดแผลที่บวมปูดใหญ่มากครับ จนไปถึงยกที่ห้าที่หกนะครับ ตาของนิชิดะเนี่ยบวมเป่งขึ้นอีกอย่างเห็นได้ชัด พอหลังจากจบยกที่หกก่อนเริ่มเกมยกที่เจ็ด แพทย์ที่ข้างเวทีตรวจดวงตาของนิชิดะครับ และตัดสินใจว่าไม่ให้ชกต่อ ส่งผลให้นากาทานิชนะ ที เค โอ ไปได้หลังจบยกที่หกครับ กลายเป็นแชมป์โลกสองสถาบัน ในรุ่นแบนตัมเวทครับ หลังจากนั้นนะครับ จุนโตะ นากาทานิเนี่ยได้สละตำแหน่งแชมป์โลก wbc และ ibf รุ่นแบนตัมเวท เพื่อที่จะขึ้นไปในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ครับ โดยไฟต์แรกเนี่ยจะชกกับเซบาสเตียน เฮอร์นันเดส เรเยส นักชกชาวเม็กซิกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ โดยการขยับรุ่นน้ำหนักขึ้นมาชกในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับนาโอยะ อินุโอเอะ แชมป์โลก สี่สถาบันหลักเพื่อนร่วมชาติ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับสำหรับนาโอยะ อินุโอเอะ และก็ทำให้จุนโตะ นากาทานิเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกโยงไปเปรียบเทียบกับฝีมือการชกกับรุ่นพี่ชาวญี่ปุ่นคนนี้ครับ และทั้งโลกนะครับรวมถึงช่องโคตรมวยสุดพลังด้วย อยากให้ทั้งคู่นี้นะครับวัดฝีมือกันว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศญี่ปุ่น และนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆที่ทางทีมงานโคตรมวยสุดพลังนะครับ รวบรวมให้เพื่อนๆรับชมกัน ของสัตว์ประหลาดตัวต่อไป เจ้าของแชมป์โลก สาม รุ่นน้ำหนัก สามสิบเอ็ด ไฟต์ไม่เคยแพ้ใคร จุนโตะ นากาทานิ